พอไหมคะ อ่ะ อ่ะพี่
ไปค่ะ
พาลูกค้าไป
อาลูกค้าไป
อ่ะกับงานวันนี้ค่ะ Pantene สูตรใหม่
โอ้โห วันนี้ Pantene ก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับผม ผมมาในฐานะของเอ่อ Pantene Miracle Daily Serum Treatment นะครับผม วันนี้ก็เอ่อเรียกว่าเป็นแบบหลอดละกันนะครับผมเหมาะกับอ่าผู้ชายหรือว่าคนที่มีไลฟ์สไตล์ที่เอ่อเอ่อเรียกว่ารวดเร็วอยากใช้อะไรง่ายๆ ก็เป็นแบบหลอดบีบนะครับ เป็นทรีทเมนต์ที่ใช้หลังสระผม ก็ทำให้แบบว่าฟื้นฟูสภาพผมได้ดีมากๆเลย
พี่ยากความพิเศษของมันมีส่วนผสมอะไร
ค่ะ ก็สำหรับครั้งนี้นะคะ ย่าเชื่อว่าเอ่อทุกคนที่เป็นแฟนๆ ของ Pantene นะคะ จะคุ้นเคยกับคำว่า Pro V แต่ว่าเราจะไม่เคยเห็นแบบว่าเขาเป็นตัวเม็ดจริง ๆ อยู่ในอยู่ในครีมนวดผมที่เราจะเจอตลอดอะค่ะ ในครั้งนี้เขาจะมีส่วนผสมของ Pro V ที่เป็นไข่มุกอยู่ในนั้นด้วยซึ่งเขามีคุณสมบัติที่แบบดีมากๆ
อืม
เรียกได้ว่า ฟื้นฟูชีพ
ฟื้นฟื้นคืนชีพ
คืนชีพ ฟื้นคืนชีพให้กับเส้นผมเลยค่ะ ซึ่งแบบแบบญาติส่วนตัวเองอะค่ะ เป็นคนที่แบบว่าทำผมตลอดเวลาทุกวัน ก็จะมีปัญหาว่าแบบผมเสีย ผมแห้ง แต่เราโชคดีที่เราอยู่กับ Pantene มานาน เพราะฉะนั้นเรายังแบบมั่นคงด้วยความผมที่สวย แต่ในรอบนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์เขาแบบดีขึ้นมากๆๆๆๆอยากให้ทุกคนได้ลองกัน
เขาใช้เวลาในการวิจัยประมาณ เจ็ด ปีนะครับผมสำหรับตัวตัวเอ่อ melting Pro V Pearl อันนี้ฉันก็แม้กระทั่งผู้ชายเองเนี่ยที่แบบว่าทำผมหรือว่าใส่เจลทำ
อืมกว่าเขาจะคิด Pro V
product อะไรอย่างเงี้ยครับหรือหรือนักแสดงแบบพวกเราอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าจริงๆการที่ดูแลเส้นผมมากกว่าการใช้แชมพูเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆเพราะจะได้มีสุขภาพผมที่ดีแล้วก็เอ่อเรียกว่าผมอยู่กับเราเป็นนานๆอะเนาะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนไปทดลองใช้กันเยอะๆอืม
ใช่ เรื่องผมเป็นเรื่องใหญ่มากๆค่ะเราแบ่บย่าเชื่อว่าผมแบบที่สุขภาพดีเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจ
ใช อืม
เพราะฉะนั้นแบบ trick ดีๆก็คือแบบ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ก็อยากให้ลองใช้ Pantene Miracle Treat Intensive Treatment Mask กันค่ะ
ขั้นตอนในการใช้มันยุ่งยากไหมพี่ยามันใช้เวลาไหม
ไม่ยากค่ะไม่ยากเลยค่ะ ก็ก็เอ่อ routine ของทุกคนเป็นยังไงก็มั่นคงแบบนั้นได้เลยค่ะสระผมใช้
อ่าฮะ
conditioner
อืม
แล้วก็ในอาทิตย์หนึ่งสัก สองถึงสาม ครั้งให้ใช้ mask เพิ่มด้วย จะยิ่งทำให้แบบผมนุ่มลื่นแบบแบบขออะไร confirm ได้เลยว่าการที่เราทำแบบนี้ <laughs> หรือว่ามีคนมาสัมผัสผมเราเขาจะรู้สึกว่ามันนุ่มแน่นอนค่ะ
อืม
พี่ยาพิสูจน์มาแล้ว
Yes.
อ่ะงั้นฝากเลยค่ะกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของแพนทีน
ได้ครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับเอ่อ Pantene Miracle Daily เอ่อ Serum Treatment นะครับ อันนี้เป็นเป็นแบบหลอดนะครับ ใช้ได้ทุกวันจริง ๆ นะครับผมผมไม่มันแล้วก็ล้างออกง่าย จริง ๆ ใช้แทนครีมนวดได้เลย หรือใครที่แบบว่าเอ่อใส่แว็กหรือ pomade นะครับผมที่แบบว่าเอ่อใส่ product ผมมาเยอะเนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวตัว treatment ตัวเนี้ยเอ่อชโลมผมก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยใช้แชมพูสระออกก็ทำให้อ่าล้างผลิตภัณฑ์ง่ายขึ้น
ล้างง่าย
และผมก็จะมีคุณภาพสุขภาพดีมากขึ้นด้วย
ค่ะสำหรับย่าก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Pantene Miracle Treatment Intensive Pantene Miracle Intensive Treatment Mask นะคะ จะเป็นตัว mask ที่เราใช้แบบสัก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ
อืม
มีส่วนผสมของไข่มุก Pro V ซึ่งเขาก็จะมาละลายเข้าไปในเส้นผมของเรานะคะทำให้ผมแข็งแรง นุ่มลื่น แล้วก็ถ้ามีใครมาสัมผัสก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าเขาแข็งแรงแล้วก็ไม่ขาดหลุดร่วงค่ะ
พี่ย่าพี่เดช ห่างหายงานคู่กันมานานแล้วเหมือนกันนะเราสองคน
ใช่ใช่ใช่ เป็นหลายเดือนแล้วอ่ะ
นาน อ่าฮะ
Yeah.
หลายเดือนมากๆที่ที่ไม่ได้มาสัมภาษณ์กับพวกพี่ๆด้วยกันสองคน
จำไม่ได้แล้วว่าครั้งก่อนหน้านี้คือเมื่อไหร่
นานนานมากนานมาก
อือหือ
จำไม่ได้เพราะว่าปกติเจอพี่แบร์บ่อยก็เลยไม่รู้ว่าไม่ได้ออกงานคู่กันนาน
ใช
ไม่ค่ะเราเราไม่ได้แบบยืนให้สัมภาษณ์ด้วยกัน
่ ใช่ ใช่
อืม
วันวันนี้แฟนคลับมาให้กำลังใจเต็มเลยสำหรับ
ใช่ก็มีแฟนคลับมาร่วมสนุกกับกิจกรรมด้วย แล้วก็มีแฟนคลับมาให้กำลังใจด้วยครับผมก็
ขอบคุณที่มานะคะเข้าใจว่ามันคือเวลาเที่ยงพอดี
ใช่ มันเป็นวันวันทำงานด้วย
<laughs> Thank you for coming.
อืม
<laughs>
คือก่อนหน้านี้เราไปแบบว่า Vacation กันมาด้วยใช่ไหมคะก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้ออกงาน
อาใช่ครับก็ไปต่างประเทศไปถ่าย
อ่า
Pre-wedding ด้วยนะครับไปเที่ยวกับเพื่อนๆด้วยนะ
อือหือ
อืม
ครับผมก็หนึ่งเดือนเต็มๆที่ไปต่างประเทศกันก็
ค่ะ
ได้ว่าเรียกได้ว่าพักผ่อนแบบเต็มที่แล้วกัน
เออ
พี่พี่ย่าทริปนี้เป็นไงบ้างอะแบบพี่ย่ายังไม่ได้เจอพี่ย่าเลยอยากกลับมา
อ่า โอ้มันนานแล้ว ใช่ไหม
ใช่นานมากๆมากๆสองสามเดือน
ดีมากค่ะก็ก็ถือว่าเป็นแบบเป็นทริปที่สมบูรณ์แบบที่สุดเพราะว่านอกจากว่าเราได้ไปถ่ายรูปกันเราได้ไปเที่ยวกับเพื่อนด้วยค่ะแล้วก็แต่ละที่ที่ไปสวยมากๆอือหือ
อืม
อืม
หลายคนแซวว่าเป็นพรีเวดดิ้งย่อมย่อม
เป็นพรีเวดดิ้งย่อม
Pre-wedding ย่อม
ใช่
ย่อมไหม
ๆจริงจริงๆมันมันมันก็เป็นเป็นเป็นอะไรที่เรา
ๆไม่ย่อม <laughs>
plan แล้วมีความตั้งใจที่จะไปทำอยู่แล้ว แต่ว่าถามว่ามันอาจจะไม่ได้แบบเอ่อเป็นการถ่ายแบบ
อ่า super pre-wedding yeah
เป็นจริงเป็นจังอะไรอย่างนั้นหมายถึงว่าเราเราใช้อารมณ์เรียกว่า candid นะครับคือแบบ
อืม
snap เอาตามไลฟ์สไตล์ที่เราไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อือหือ
มันก็จะให้รสชาติอีกแบบหนึ่งซึ่งมันก็เป็นตัวเราเนาะบางคนเขาอาจจะชอบแบบแนวแบบ เออ แบบเป๊ะๆแบบแบบเป็น professional photographer เลยก็ได้อะไรเงี้ยแต่เราก็มี professional
อือหือ พี่มา is professional
หมากปริญ ศุภรัตน์
เออ
photographer ไปด้วย
คิมเบอร์รี่ถ่ายให้อ่า
คิมเบอร์รี่อะไรเงี้ย
อย่างนี้ต้องมีต้องมี location อื่นเพิ่มอีกไหมหรือว่าจบที่ที่นี่แล้วคะ
จริงๆครบหมดแล้ว
พอแล้ว
พอแล้ว มันมันเกิดอะไรขึ้นถึงว่าพอแล้ว
พี่มันเหนื่อยมาก <coughs> หมายถึงว่าตอนที่มีเพื่อนๆพี่หมากไปด้วยคิมเบอร์รี่แบบภูผาจ๋าไปด้วยอ่ะ
อ๋ออันนั้นน่ะสบายอือหือ
เขาเป็นตากล้องให้เราเงี้ยเขาแบบคือเราอ่ะเราสบายเรา pose อย่างเดียวเลย แล้วแอบจะแบบเห็นแก่ตัวด้วยเอ้ยขออีกนิดนึงได้ไหมขออีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอแบบเอ่อพอเราต้องไปที่อีกประเทศหนึ่งแล้วอยู่กันแค่สองคนแล้วตั้งตั้งกล้องแล้วตั้งเวลาจับเวลาสิบวิเองอะแล้วต้องวิ่งจากกล้องไปกันแล้วก็
อืม อยู่กันแค่สองคน วิ่งแล้วก็ฟังตุ๊ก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 
เออแล้วก็ต้องแบบ pose ให้ทันเงี้ย
อืม
<laughs>
ได้แค่สิบห้ารูปต่อต่อ pose ก็คือแบบเหนื่อยเหนื่อยกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็สนุกดี
อืม
ค่ะรูปสวย
สนุกมาก อืม
เนี่ย
อัปเดตกัน
<laughs>
อัปเดตกันต่อนิดนึงหลายคนก็เลยคิดว่าเอ้ยใกล้ๆแล้วแหละสำหรับงานแต่งตอนนี้ยังไงฮะเตรียมการอะไรกันไปถึงไหน
อืม ก็เอ่อเอาเอาใกล้ๆก่อนแล้วกันครับงานขอนแก่นจริงๆก็ก็เตรียมอะไรไปค่อนข้างค่อนข้างมากพอสมควรแล้ว
อืม
สถานที่เราก็ได้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อมี planner อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับอืมประมาณนั้น
งานจะเป็นแบบว่าใหญ่โตแค่ไหนคะแล้วหรือว่าแค่ครอบครัว
ที่ plan ทั้งหมดสามงานนี้ไม่มีอะไรใหญ่โตเลยครับพี่แบบแบบเอ่อขอนแก่นนี่คือเอาแบบ สนุกสนาน
อืม
อ่าเป็นพิธีแบบอ่าอีสานใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนพิธีงานแต่งจริงๆที่เป็น ceremony จริงๆก็จะเป็นที่นอร์เวย์
อา
นะครับผมแล้วก็งานกรุงเทพเนี่ยเอ่อก็จะเป็นเป็นแบบว่า
ฉลอง
งานเลี้ยงฉลอง
อืม
นะครับผมก็เดี๋ยวงานกรุงเทพก็เดี๋ยวจะเรียนเชิญพี่ๆทุกทุกคนนะครับผมไป
อา
แต่กรุงเทพก็น่าจะแบบ
ไปร่วม
เพื่อนเยอะสิ
กรุงเทพน่าจะสะดวกกับเพื่อนๆหลายๆท่านครับ
อืม
กับผู้ใหญ่นะฮะผู้ใหญ่ผู้อุปการะทุกท่านด้วยอะไรประมาณนั้น
อันอันนี้คือได้ระบุวันไว้หมดแล้วหรือว่าหรือว่าไม่วัน
เราเรามีฤกษ์ค่อนข้างค่อนข้างเยอะเพราะ
เยอะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเอ่อจิ้มไว้ก็อย่างเช่นเอ่อประมาณสักสองช่วงอะไรเงี้ยครับที่มีแต่ว่ายังไม่ได้แบบว่าสรุปเลยว่าจะเป็นเป็นแบบวันนี้นะวันนั้น
อ่า
เออ
นะอะไรเงี้ย
เรื่องเนี่ยยึดยึดที่ขอนแก่นหรือว่ายึดที่
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าได้วันเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะจะบอก
อืม
ใช่ครับ
แต่สำหรับรายชื่อแขกที่กรุงเทพนี่คือเรียบร้อยหมดแล้วใช่ไหมพี่บอย
ยังครับกรุงเทพน่าจะเป็นเป็นไอเดียเอ่อหมายถึงว่าเป็น planning สุดท้ายเพราะว่ามันมีหลายงานความสำคัญเอาเอาเอาที่มันใกล้สุดก่อนนะฮะ
อีกปีหนึ่งอะค่ะ งานกรุงเทพอะ
ปีหนึ่ง
ยังมีเวลาค่ะ
อ๋อคือ
ไม่
คือมันจะไม่ได้
<laughs>
แต่เจ้าสาววาวุ่นไหมล่ะปีหนึ่ง
อะไรนะคะ
เจ้าสาววาวุ่นไหม
หนูอะเหรอคะ ว้าวุ่นไหม
เออปีหนึ่งมาอาจจะต้อง
มันต้องเตรียมตัวเตรียม
อ๋อ
เข้าคอร์สไหมแบบ
สวยเตรียมอะไร
นี่ก็เริ่มแล้วนะ
ก็เริ่ม
เริ่ม plan จะเข้าคอร์สเจ้าสาว
เออ
อา
แล้ว
ค่ะอยากสวย
อยาก
เวเวลาปีหนึ่งจริงๆแล้วมันสั้นมากนะพี่ย่า
จริงๆอะจริงๆหนูอะแบบทุกครั้งที่สัมภาษณ์ก็จะบอกว่าโอ้มีเวลาอีกตั้งเยอะ แต่ว่ามันก็ค่อยๆกระดึบมาใกล้ขึ้นแล้วก็ก็เหมือนเป็นแบบแบบ wake up call ว่าเราต้องต้องเริ่มแล้วจริงๆ
เออ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
แต่ว่าแต่ว่าเพราะว่าอาจจะเพราะว่าเราเตรียมเราคุยเรื่องนี้กันมาแบบสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อืม
แบบทุกอย่างมันก็ flow พอสมควรค่ะไม่ได้แบบว้าวุ่นขนาดนั้น
มีเวลามีเวลาให้ให้เตรียมตัวมีเวลาให้ให้คิดไอเดีย mood and tone อะไรเงี้ยครับเยอะเยอะพอสมควร
Yeah
คู่เรานี่ถือว่าใช้เวลาเตรียมงานนานพอสมควรเนาะ ค่อย ๆ เป็นค่อยไป
เราเราเพิ่งมาเริ่มจริงๆจังๆแบบ
เราเพิ่งแบบ <laughs> เราชิลกันมานานค่ะ
แบบ ใช่ฮะ
เออ
คือเรา save รูป save อะไรแบบดูอย่างนี้ mood and tone อย่างนี้อย่างนี้ไว้นานมากๆแต่ว่าพวก
อืม
planner หรืออะไรเงี้ยครับเราเราเพิ่งมาตกลงกันได้ได้ได้ไม่นานนี้เอง
เมื่อวาน
อืม
เมื่อวาน
เมื่อวานใช่เมื่อโอ้
ใช่
เสร็จเมื่อวาน
โหเมื่อวานสำหรับนอร์เวย์
สำหรับนอร์เวย์ค่ะที่ที่เมืองไทยใช้พี่
เออ
พอ
เก่ง
เออ
พอพอเริ่มจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วอะไรอะไรที่มันปวดหัวที่สุดมันคิดว่านั้น
ยังไม่มีอะไรปวดหัวนะคะ
ไม่มี
ไม่มี
รู้สึกว่าเหมือนแบบเราเราตกลงกันแบบพอสมควรไม่รู้ว่าเขายอมหรือเปล่านะแต่ว่าแบบแบบทุก
โล
ไม่ไม่ไม่
อย่างมันก็มันก็ตรงกันไปหมด
ชอบชอบเหมือนกัน
ยอมไหมจ๊ะ
ไอเดียเหมือนกัน
อืม
ทิศทางทิศทางเหมือนกันชอบสไตล์เดียวกันอะไรเงี้ยผมว่า
อือฮึใช่ใช่ใช่
ใช่
อย่างที่นอร์เวย์มีเพื่อนๆไปเยอะไหมพี่ย่าเดี๋ยวที่ชวนชวนไว้ในเพื่อนๆในวงการ
ไม่ไม่เยอะไม่ไม่เยอะไม่เยอะไม่ถือว่าเยอะเลย
โอเคค่ะ
จำนวนจำนวนแขกไม่เยอะ
อือฮึอืม
ไม่เยอะ
แต่ที่คนคนที่สนิทสนิทก็คือไปกันหมดใช่ไหมฮะ
ใช่
ที่น่าจะประมาณแขกประมาณกี่คนนะที่นอร์เวย์
สี่สิบห้าสิบ ประมาณนี้
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้คร่าวๆครับ
เอา
อ่ะยังไงเจ้าสาวยังไง
ฮัลโหล
วันที่เจ้าสาวยังไง
โอเค
ตรงกันไหม ตรงกันหรือเปล่าข้อมูล
ค่ะ <laughs> ที่บินไปน่าจะประมาณนั้นมั้ง
อ๋อ
อ่าแต่ก็มีเพื่อนฝั่งนู้นอีก
คะอือหือ
ใช่ เรามีครอบครัว
Yeah
อ่า
หลายคนหลายคนคาดหวังว่าบรรยากาศที่นั่นมันน่าจะโรแมนติกมากๆสำหรับพิธีแต่งงานของพี่ย่ากับพี่เดช
เราก็คาดหวังกันเหมือนกันครับเพราะมันเป็นฤดูที่คาบเกี่ยวระหว่างฤดูที่เป็นปลายฝน
yeah
อืม
ต้นต้นร้อนพูดอย่างนี้ดีกว่าครับเอ่อมันมันจะมีแต่ว่าเราก็เตรียมเตรียมทุกอย่างให้มันให้มันสมบูรณ์แบบครับ
ความฝันของย่าคือแต่งงานแบบแถวแถวนั้นอยู่แล้วที่เลือกไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ตื่นเต้นมากๆ
อ่า อ่ะ ถือว่าเป็นเรื่องของแบบเนาะให้กำลังใจ
ครับผม
นิดนึงน้ำน้ำท่วม
ให้
น้ำท่วม
เอาช่วงที่ไหน
ที่เหนือ
น้ำท่วมเหนือ
อ๋อ
เหนือเออ
อ๋อหนักหนักไหมอะ
ก็หนักอยู่ปีนี้น้ำเยอะ
อ๋อเหรอฮะโอเคก็ ก็นะครับพวกเราก็ ไม่ได้ค่อยได้ติดตามข่าวเพิ่งรู้จากพี่ๆนักข่าวเลยก็ก็เอ่อสำหรับใครที่เอ่อประสบอุทกภัยอยู่ตอนนี้นะครับผมทางภาคเหนือเราก็เป็นกำลังใจให้นะครับก็เอ่อ
อืมอืม
เอ่อก็ยังไงก็ตามนะครับเอ่อเอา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 สุขภาพกับสุขภาพจิตใจกับสุขภาพร่างกายเอาเอาชีวิตเป็นหลักนะครับผมอะไรของที่ที่ที่เราเอ่อสูญเสียไปแล้วหรือเป็นทรัพย์สินอะไรเนี่ยก็ก็ก็ถือว่าเอ่อต้องต้องต้องปล่อยวางไปนะครับเอาชีวิตเรารอดมาได้ก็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 เป็นเรื่องที่ดีแล้ว
อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะก็อยากให้ทุกคนแบบว่าคอยติดตามกันว่าแบบถ้ามี ข่าวสื่อสารบอกให้เราแบบย้ายพื้นที่ก็ขอให้แบบแบบ สู้แล้วก็ทำตามแล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืมแต่ผมคิดว่าหน่วยงานหรือว่าภาคเอกชนก็คงจะเข้าไปช่วยเหลือทุกท่านเร็วๆนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบว่าน้ำท่วมไม่รู้เลยพี่เออ
จริงเหรอไม่รู้เหรอเออน้ำท่วม
You know that
อ่ะถ่าย รูป
No idea
เออ
อ่ะมาถ่ายรูปหน่อยนะครับ
แค่แค่รู้ว่ามันมีมันมีพายุเข้า
เออเออ
อะไรอ่ะก็
ไก่
น้ำท่วมมาเหรอ
ยังน้ำท่วมก็มา
เพราะว่าปักตะไคร้
<laughs>
อ่ะกล้องนี้นะคะหนึ่งสอง
เราก็ไม่รู้เรื่องจริงๆเลย
ไม่ใช่พี่อาหรอ
หนึ่งสองโอเค
จริงๆนี่ขนาด
สองคนกล้องนี้นะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
จะถามเรื่องนี้ซะหน่อยญาติมาเด็ก
ใส่ อ๋อ
ถามเรื่องญาติมาเด็ก ญาติมา
อ่ะกล้องนี้ต่อ
ญาติมาเด็ก